เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
หัวข้อต่อมาหัวข้อ 4.2 โดเมนและเรนจ์ก็โดเมนน่ะมันหมายถึงเซตของสมาชิกตัวหน้าในคู่อันดับของความสัมพันธ์ R โดยเราจะเขียนแทนด้วย D แล้วห้อย R ก็จะเขียนเป็น D ตัวใหญ่นะย่อมาจากโดเมนแล้วก็ห้อย R ส่วน range เนี่ยเป็นเซตของสมาชิกตัวหลังในคู่อันดับของความสัมพันธ์ R โดยจะเขียนเป็น R ใหญ่แล้วก็ R เล็ก พูดง่ายๆก็คือถ้าเรามีความสัมพันธ์ R มาเนี่ยแล้วเรา ดูว่าตัวหน้าเป็นอะไรบ้างนำทั้งหมดเนี่ยมาเขียนเป็นเซตเราจะได้ออกมาเป็นโดเมน แต่ว่าถ้าเราดูสมาชิกตัวหลังแล้วดึงออกมามาเขียนเป็นเซตเนี่ยเราจะได้เป็น range โดยเราสามารถเขียนโดเมนและเรนจ์ในรูปแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิกได้ดังนี้ คือเราอาจจะเขียนอธิบายเป็นโดเมนของ R เนี่ยหมายถึงเซตของ x โดยที่ x และ y เนี่ยเป็นสมาชิกใน ความสัมพันธ์ R range R เนี่ยก็คือเซตของ y โดยที่คู่อันดับ x y เนี่ยเป็นสมาชิกในความสัมพันธ์ R ก็พูดง่ายๆก็อย่างที่พี่พูดไปเมื่อกี้เนาะถ้าเรารู้ว่า x y เนี่ยเป็นสมาชิกในคู่อันดับขอโทษทีเป็นสมาชิกในความสัมพันธ์ R เนี่ยเราก็จะเลือกมาแค่ตัวหน้ามาเขียนเป็นเซตได้โดเมน เลือกมาแค่ตัวหลังเขียนเป็นเซตได้เป็น range เสร็จแล้วก็อย่างเช่นนะถ้าเรามีความสัมพันธ์ R เป็นเซตของคู่อันดับ1 2คู่อันดับ2 4คู่อันดับ3 6คู่อันดับ4 8แล้วก็คู่อันดับ50ถ้าเราต้องการโดเมนของ R เนี่ยก็คือเราจะดูว่าตัวหน้าของ ตัวหน้าเนี่ยมันเป็นอะไรบ้าง เราก็จะเห็นได้ว่าตัวหน้าของคู่อันดับนะ มันก็จะมี1มี2 3 4แล้วก็5เราก็เลยได้ว่าโดเมน R เนี่ยก็จะเป็นเซตของ1 2 3 4แล้วก็5ส่วน range R เนี่ยก็คือให้เราดูสมาชิกตัวหลัง เราก็จะได้ว่าตัวหลังเนี่ยเป็นได้แค่2 4 6 8แล้วก็10เราก็เลยได้ว่า range R เนี่ยมันจะเป็นเซตของ2 4 6 8แล้วก็10 งั้นต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างที่ 1 ถ้าเราให้ว่า A เนี่ยเป็นเซตของ 1 2 3 4 5 และให้ว่าความสัมพันธ์ R เนี่ยเป็นเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เนี่ยเท่ากับ x กำลังสองและ x ของเราเนี่ยเป็นสมาชิกใน A อยากให้เราหาโดเมนและเรนจ์ของ R ก็ก่อนอื่นนะ การที่เราจะหาโดเมนกับเรนจ์ได้เนี่ย คือเราต้องรู้ก่อนว่าความสัมพันธ์ R เนี่ยมันมีสมาชิกเป็นอะไรบ้าง ซึ่งโจทย์เขาได้บอกมาแล้วว่า ความสัมพันธ์ R เนี่ยมันเป็นคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ x กำลังสองและ x ของเราเนี่ยต้องเป็นสมาชิกใน A ก็คือ x ของเราเนี่ยจะเป็นไปได้แค่ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ดังนั้นวิธีทำเราก็จะเขียนขึ้นมาก่อนว่า R เป็นเซตของคู่อันดับ ก่อนอื่นพี่ก็จะเลือกแทน x มีค่าเป็น 1 แทนลงไปใน y เท่ากับ x กำลังสองนะ เราจะได้ว่า y เนี่ยก็จะเท่ากับ 1 กำลังสองก็คือ 1 ดังนั้นคู่อันดับตัวแรกเนี่ยจะเป็น 1 1 ถัดมาพี่จะแทน x มีค่าเป็น 2 พอเราแทน x มีค่าเป็น 2 เนี่ย เราจะได้ว่า y จะเท่ากับ 2 ยกกำลังสองก็คือ 4 ได้คู่อันดับ 2 4 ถ้าเราแทน x มีค่าเป็น 3 เราจะได้ว่า y เนี่ยเท่ากับ 3 ยกกำลังสองก็คือ 9 ได้คู่อันดับ 3 9 ถ้าเราแทน x มีค่าเป็น 4 เราจะได้ว่า y เท่ากับ 4 กำลังสองเป็น 16 ได้เป็นคู่อันดับ 46 และถ้าเราแทน x เป็น 5 เราจะได้ว่า y เนี่ยเท่ากับ 5 กำลังสองซึ่งมีค่าเท่ากับ 25 เราก็จะได้เป็นคู่อันดับ 5 25 ดังนี้ เราก็จะได้เซตของ R ออกมาแล้ว พอเราได้ R ออกมาเนี่ย เราก็จะสามารถตอบโดเมนกับ range ได้แล้ว อย่าลืมนะว่าคราวนี้เราดูโดเมนของความสัมพันธ์ R เล็ก เราก็เลยห้อยเป็นโดเมน R เล็ก แล้วเราดู range ของความสัมพันธ์ R เล็ก ก็เลยห้อยเป็น R ใหญ่ R เล็ก เราก็จะดูว่าโดเมนเนี่ยมันคือสมาชิกตัวหน้าแต่ละคู่อันดับ เราจะเห็นได้ว่าสมาชิกตัวหน้าเนี่ยจะมีแค่ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 เราก็เลยจะเขียนได้ว่าโดเมนเนี่ยเป็นเซตของ 1 2 3 4 5 ส่วน range เนี่ยให้เรามองสมาชิกตัวหลัง เราก็จะเห็นว่าสมาชิกตัวหลังเนี่ยจะมี 1 4 9 16 แล้วก็ 25 ดังนั้น range เนี่ยก็จะได้เป็น 1 4 9 16 แล้วก็ 25 เราก็จะได้โดเมนและเรนจ์ของ R ออกมาเรียบร้อยแล้ว โอเคนะสำหรับตัวอย่างที่ 1 เขาบอกเซตของ A มา แล้วก็ให้ว่าความสัมพันธ์ของ R เนี่ยมันเป็นคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ x กำลังสองและ x เป็นสมาชิกใน A อยากหาโดเมนกับ range คือเราก็ต้องหาความสัมพันธ์ R ให้ได้ก่อน โดยเราก็จะเริ่มดูว่า x เป็นสมาชิกใน A เนี่ยทำให้ x เป็นไปได้แค่ 5 ค่า คือ 1 2 3 4 5 เสร็จแล้วเราก็จะนำ x แต่ละตัวเนี่ยเข้าไปแทนใน y เท่ากับ x กำลังสอง เราจะได้ y ออกมา เราก็สามารถเขียนคู่อันดับ x y ทั้งหมดได้ แล้วพอเราเขียนคู่อันดับ x y ทั้งหมดของความสัมพันธ์ r ได้เนี่ย เราก็จะสามารถมองแล้วตอบโดเมนกับ range ได้ ต่อไปเราจะดูตัวอย่างที่ 2 กัน ตัวอย่างที่ 2 ให้ว่า S เนี่ยเป็นเซตของคู่อันดับ x y ซึ่งเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มคูณกับจำนวนเต็มบวก โดยที่ y เท่ากับ x จงหาโดเมนและเรนจ์ของ S ก็ข้อนี้นะคือเขาต้องการหาโดเมนในความสัมพันธ์ S กับ range ในความสัมพันธ์ S ดังนั้นเราก็จะเขียนเป็นตัว D ใหญ่ห้อย S กับ R ใหญ่ห้อย S D ใหญ่เนี่ยคือหมายถึงโดเมน R ใหญ่หมายถึง range และตัวห้อยเนี่ยคือความสัมพันธ์ที่เราอยากได้ แล้วเราก็ดูว่าคือข้อนี้เนี่ยเขาให้มาว่า y อ่ะจะต้องเท่ากับ x เสมอ แล้วพี่ก็กลับไปดู คือเขาบอกว่า x ของเราเนี่ย x และ y มันเป็นสมาชิกใน i คูณ i บวก เราก็เลยจะจับคู่ตัวหน้า เราจะได้ว่า x เนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มก็คือเป็น i i นี้ย่อมาจากจำนวนเต็มเนาะ ส่วน y คือตัวหลังจับคู่กับตัวหลัง ได้ว่า y ต้องเป็นเต็มบวก แล้วการที่เรารู้ว่า x เนี่ยเป็นได้แค่จำนวนเต็ม y เป็นได้แค่เต็มบวก แต่ x กับ y เนี่ยมันต้องเท่ากัน แสดงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มบวก เพราะว่า y เนี่ยมันถูกบังคับให้เป็นเต็มบวกเท่านั้น x ก็ต้องเท่ากับ y ก็คือเป็นแค่เต็มบวกด้วย เราก็เลยจะได้มาแล้วว่าโดเมนของ s เนี่ยก็คือค่า x โดยที่ x เนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มบวก เราก็จะเขียนว่า x เป็นสมาชิกของเซตของจำนวนเต็มบวก ส่วน range ก็จะเขียนว่าเท่ากับเซตของ y โดยที่ y เป็นจำนวนเต็มบวก ต่อไป ตัวอย่างที่ 3 ให้ r เนี่ยเป็นเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ x กำลังสองและ x เนี่ยเป็นสมาชิกในจำนวนเต็ม จงหาโดเมนและเรนจ์ของ r พี่ก็มาดูก่อนนะว่า y เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ในเซตของจำนวนเต็ม r มันเป็นความสัมพันธ์ในเซตของจำนวนเต็ม เพราะเรากำหนดเนี่ยให้ x เป็นจำนวนเต็ม เสร็จแล้วคือ y เนี่ยมันเท่ากับ x กำลังสองพี่ก็มองอย่างนี้นะ x เป็นจำนวนเต็ม ส่วน y เท่ากับ x กำลังสอง ซึ่งอะไรก็ตามยกกำลังสองเนี่ย เราจะจำได้ไหมว่ามันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ ดังนั้นเนี่ย พี่ก็เลยจะได้ว่า y ของเราเนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มบวก ไม่ก็0เท่านั้น ฟังทันไหม คือ x เนี่ยมันเป็นจำนวนเต็ม แล้ว y มันเท่ากับ x กำลังสองจำนวนเต็มนำมายกกำลังสองเนี่ย ยังไงมันก็เป็นจำนวนเต็ม ไม่มีทางมีทศนิยมโผล่มา แต่ว่าการที่จำนวนอะไรก็ตามยกกำลังสองเนี่ย ค่าของมันเนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ เราก็เลยจะได้ว่า y ของเราเนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มบวก ไม่ก็0เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยข้อนี้เราก็จะสามารถตอบได้แล้วว่าโดเมนของ R เนี่ยมันก็คือเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็ม ส่วน range ของ R เนี่ยมันก็คือเซตของ y โดยที่ y เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวก หรือเป็นเซตของ 0 เราจะเขียนอย่างนี้นะ คือ y เป็นสมาชิกในเซตของจำนวนเต็มบวก หรือเซตของ 0 ก็คือ y เป็นเต็มบวกหรือเป็น 0 ต่อไป เราจะไปดูตัวอย่างที่ 4 ตัวอย่างที่ 4 นะกำหนดให้ r เนี่ยเป็นเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เนี่ยเท่ากับ 1 ส่วนด้วย x ลบ 1 จงหาโดเมนและเรนจ์ของ r เราก็จะมาดูนะว่า คือตอนนี้เราได้ว่า y เท่ากับ 1 ส่วน x ลบ 1 เราจะต้องพยายามดูว่าโดเมนเนี่ยมันหมายถึงว่า x ของเราเนี่ยมีค่าเป็นอะไรได้บ้าง ภาษาง่ายๆนะคือโดเมน หมายถึง x เป็นอะไรได้บ้าง range เนี่ยหมายถึง y เป็นอะไรได้บ้าง เสร็จแล้วเขาก็ให้เงื่อนไขมาว่า y เท่ากับ1ส่วน x ลบ1ถ้าตอนแรกพี่จะพิจารณาแค่ x เนี่ยว่า x เป็นอะไรได้บ้างน้องก็จะเห็นได้ว่าเราอะสามารถแทน x เป็นอะไรก็ได้ ยกเว้นแค่กรณีที่ x เป็น1เพราะว่าถ้าเราแทน x เป็น1เมื่อไหร่เนี่ย เราจะได้ออกมาว่า y เนี่ยมันเท่ากับ1ส่วนด้วย1ลบ1ซึ่งกลายเป็น1ส่วน0เรา พี่เคยคือเราจะรู้เนาะว่าเราห้ามให้ส่วนเนี่ยเป็น0ดังนั้น x ของเราเนี่ยห้ามเป็น1แต่ว่า x เนี่ยจะเป็นค่าอะไรก็ได้เลยอย่างเช่นจะเป็น2เป็น20เป็น100เป็นลบพันได้หมดคือ x อ่ะเป็นได้ทุกตัวยกเว้นเลข0ขอโทษทีนะ x เป็นได้ทุกตัวยกเว้น1เพราะว่าถ้า x เป็น1จะทำให้ส่วนเป็น0ดังนั้นเราก็เลยจะได้มาว่าโดเมนของ R เนี่ยมันคือเซตของ x โดยที่ x เนี่ยไม่เท่ากับ1หรือว่าน้องอาจจะเขียนว่า เป็น จำนวนจริง ที่ไม่ใช่เซตของ1เป็นจำนวนจริงลบด้วยเซตของ1ก็ได้ ต่อไปถ้าเราอยากได้ range เนี่ยเราก็ต้องมองว่าค่า y ของเราอ่ะมันเป็นอะไรได้บ้าง ซึ่งน้องก็จะเห็นว่าค่า y เนี่ย ถ้าเราจะมองง่ายๆเนี่ยคือเราจะจัดให้ x อยู่ในรูปของ y เหมือนกับว่าถ้าเราจะพิจารณา x เนี่ยคือเราจะมองว่า y อยู่ในรูปของ x แต่ถ้าเราจะพิจารณา y ให้เราเปลี่ยน x อยู่ในรูปของ y พี่ก็จะทำการคูณไขว้ก่อน เราจะได้เป็น y คูณด้วย x ลบ1มีค่าเท่ากับ1แล้วเราก็จะย้ายข้าง y ลงไปได้เป็น x ลบ1เท่ากับ1ส่วน y ดังนั้น x เดียวเนี่ยจะเป็น1ส่วน y บวกด้วย1ซึ่งน้องก็จะเห็นได้ว่า y เนี่ยห้ามเป็น0แค่ตัวเดียวเพราะว่าเศษส่วนเนี่ยเขาจะบังคับไม่ให้ส่วนเป็น0ดังนั้นเราก็จะรู้แล้วว่า range ของ r เนี่ยมันคือเซตของจำนวน เซตของ y โดยที่ y ไม่เท่ากับ0เราอาจจะเขียนเป็น จำนวนจริงลบด้วยเซตของ0อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขอสรุปให้อีกทีหนึ่งนะคือการที่เราอยากได้โดเมนเนี่ย เราจะมองว่า x เท่ากับอะไรบ้าง โดยการที่เราจะมองว่า x เป็นอะไรได้บ้างเนี่ย เราจะต้องจัด y อยู่ในรูปของ x อย่างโจทย์ข้อนี้เนี่ยคือเป็น y อยู่ในรูปของ x แล้ว เราก็เลยดูโดเมนได้เลย ส่วน range คือการมองว่า y เท่ากับอะไรบ้าง โดยการจะมองว่า y เป็นอะไรได้บ้างเนี่ย เราจะต้องจัด x อยู่ในรูปของ y อันนี้ให้จดเพิ่มเข้าไปนิดหนึ่ง เสร็จแล้วข้อนี้เนี่ยเราก็เลยเห็นว่าถ้าเรามี y เท่ากับ1ส่วน x ลบ1เนี่ย การเป็นเศษส่วนเราจะต้องระวังไม่ให้ส่วนเป็น0ซึ่งส่วนเนี่ยมันจะเป็น0ก็ต่อเมื่อ x มีค่าเท่ากับ1ดังนั้น x ของเราเนี่ยมันจะเป็นไปได้ทุกค่าที่เป็นจำนวนจริง ยกเว้นแค่กรณีที่ x เป็น1เพราะจะทำให้ส่วนเป็น0เราก็เลยตอบว่าโดเมนของโดเมน R เนี่ยมันเป็นเซตของ x โดยที่ x ไม่เท่ากับ1คือการที่เราเขียนว่าเป็นเซตของ x เนี่ยมันย่อมาจากว่าเป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริง การไม่เขียนอะไรคือสื่อว่ามันเป็นจำนวนจริง แล้วเราก็แค่บอกเงื่อนไขว่าไม่ใช่1หรือเราอาจจะเขียนเป็นจำนวนจริงลบด้วยเศษของ1ส่วนถ้าเราจะหา range เนี่ยเราก็ต้องจัด x อยู่ในรูปของ y ซึ่งพี่ก็ทำโดยการ ย้ายข้าง x ลบคูณก่อน เสร็จแล้วก็ย้าย y ลงมาหาร ย้ายลบ1ไปฝั่งขวากลายเป็นบวก1เราจะได้ออกมาว่า x เนี่ยมันเท่ากับ1ส่วน y บวก1เราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าพอมันเป็นเศษส่วนเนี่ยค่า y เป็นได้หมดเลยทุกค่า ยกเว้นแค่กรณีที่ y เป็น0เพราะว่าเราห้ามส่วนเป็น0เราก็เลยตอบว่า range ของ r เนี่ยเป็นเซตของ y โดยที่ y ไม่เท่ากับ0หรือเป็นเซตของจำนวนจริงลบด้วยเซตของ0ก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบโดเมนและเรนจ์ของข้อนี้ ต่อไปตัวอย่างที่ 5 กำหนดให้ r เนี่ยเป็นเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ รูทของ x ลบ16 จงหาโดเมนและเรนจ์ของ r ก็ก่อนอื่นเราจะมาดูว่าข้อนี้เนี่ย y ของเรามันอยู่ในรูปของ x แล้ว ดังนั้นพี่จะสามารถพิจารณาโดเมนได้เลย น้องก็จะเห็นเนาะว่า x ลบ16เนี่ยมันอยู่ภายใต้รูทหรือรากที่2แสดงว่า x ลบ16เนี่ยมันจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0 พอ x ลบ16มากกว่าหรือเท่ากับ0เนี่ยมันก็คือหมายความว่า x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ16เราก็จะสามารถตอบได้เลยว่าโดเมนเนี่ยมันจะเป็นเซตของ x โดยที่ x มากกว่าหรือเท่ากับ16ส่วน y ในข้อนี้เนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องจัดใหม่ก็ได้เพราะว่าเราจะเห็นได้อยู่แล้วว่า y เนี่ยมันคือ root ของอะไรสักอย่างซึ่งการที่มันถอด root ออกมาได้เนี่ยมันจะต้องเป็นจำนวนที่มันมากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ โอเคเนาะคือพอมีค่า root เนี่ยมันต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ เราก็เลยจะได้ว่า y ของเราในข้อนี้ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ดังนั้นเราก็จะตอบได้เลยว่า range ของ r เนี่ยมันคือ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับ0คือข้อนี้เนี่ยมันมองง่ายอยู่แล้วเราก็เลยมองแล้วตอบได้เลย งั้นต่อไป ตัวอย่างที่6จงหาโดเมนและเรนจ์โดยพิจารณาจากกราฟของความสัมพันธ์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ข้อที่ 1 เขาให้กราฟความสัมพันธ์ R1 มา อยากให้เราตอบว่าโดเมนกับเรนจ์เป็นอะไร ก็จากรูปนะ น้องก็จะเห็นเนาะว่า x ของเราเนี่ยเป็น 0 ก็ได้ เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็นไปได้เรื่อยๆ แล้วก็เป็น -1 -2 -3 ไปได้เรื่อยๆเหมือนกัน น้องจะเห็นว่าค่า x ของเราเนี่ย มองทันไหมคือ x อะคือมองแนวแกน x ตรงนี้ ถ้าที่จุดนี้เนี่ยคือ x เป็น 0 ที่จุดนี้คือ x เป็น อาจจะเป็น 0.8 ที่จุดนี้ทำให้ x เป็น 1 ทำให้ x เป็น 2 จุดนี้ทำให้ x เป็น 3 แล้วก็ยังวิ่งไปได้เรื่อยๆ คือ x เนี่ยค่าของมันก็จะเพิ่มไปได้เรื่อยๆ ส่วนจุดนี้เนี่ยจะทำให้ค่า x ของเราเป็น -1 x เป็น -2 x เป็น -3 เราก็จะเห็นได้ว่าค่าของ x เนี่ยเป็นได้ทั้ง 0 เป็นจำนวนบวกหรือเป็นจำนวนลบ เราก็จะเห็นได้เลยว่าโดเมนของความสัมพันธ์ R1 เนี่ยเป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริงใดๆ แล้วก็ถ้าเราจะได้ range คือเราก็จะมองว่า y มีค่าเป็นอะไรได้บ้าง ถ้าเรามองที่จุดนี้เนี่ยเราก็จะได้ว่าค่า y เนี่ยมันคือ 0 ถ้าเรามองที่จุดนี้เนี่ยเราก็จะได้ว่าค่า y เนี่ยมันอาจจะเป็น 1.2 จุดนี้อาจจะเป็น 0 อาจจะเป็น 1 y อาจจะเป็น 2 y อาจจะเป็น 3 3.5 ไปได้เรื่อยๆ เสร็จแล้วถ้าเรามองด้านล่างเนี่ย คือ y ก็อาจจะเป็น -1 -2 -3 ไปเรื่อยๆ น้องก็จะเห็นได้ว่าค่า y ในข้อนี้เนี่ยก็คือจะเป็นจำนวนจริงใดๆด้วย เราก็เลยจะตอบว่า range ของ R1 เนี่ยจะเป็นเซตของ y โดยที่ y เป็นจำนวนจริง ต่อไปข้อย่อยที่ 2 ก่อนอื่นถ้าเราพิจารณาโดเมนคือมองค่า x เราก็จะเห็นได้ว่าค่า x ของเราเนี่ย ถ้ามองง่ายๆนะคือน้องก็มองจากกราฟแล้วลากลงมาที่แกน x ดูว่าค่าของมันเป็นอะไรบ้าง เราก็จะเห็นว่าค่าของ x เนี่ยเป็นจำนวนลบก็ได้เป็น0ก็ได้ เป็นจำนวนบวกก็ได้ ลองทันไหมลากจากกราฟลงมาที่แกนเพื่อดูว่าค่าเป็นอะไรบ้าง เราก็จะเห็นได้ว่าค่าของมันเนี่ยเป็นได้หมดเลย ก็คือเป็นจำนวนจริงใดๆ เราก็จะตอบว่าโดเมนของ R2 เนี่ย มันเป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริง ถัดมาถ้าเราจะดูค่า y เนี่ย พี่ก็จะเห็นว่าค่า y เนี่ยมันลากเข้ามาที่แกน y เนี่ยคือมันเป็นจำนวนบวกได้ ทุกค่าเลยเพราะว่ามันเป็นเส้นตรงเนาะมันลากมาได้ทุกค่า เสร็จแล้วลากมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันก็เป็นจำนวน0ก็ได้ เสร็จแล้วจำนวนลบก็เป็นไปได้ แต่ว่าจำนวนลบของมันเนี่ยที่มากสุด ที่เป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยจะเป็นแค่-1น้องเห็นไหมถ้าเราลากจากจุดล่างสุดมาที่แกน y เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าค่า y เนี่ยมันมากน้อยสุดที่เป็นจำนวนลบได้แค่-1โทษทีนะ เราดูค่า y แล้วเราจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยมันเป็นไปได้ทุกค่าคือจำนวนบวกเนี่ยเป็นไปได้หมด แล้วก็เป็นจำนวน0ก็ได้แต่พอเราดูจำนวนลบเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าค่า y ที่น้อยที่สุดเนี่ยมันเป็นไปได้แค่-1ไม่สามารถน้อยกว่า-1ได้แล้ว ดังนั้นพี่ก็เลยจะได้ว่า range ของ R2 เนี่ย มันจะต้องเป็นค่า y ที่เป็นจำนวนจริงใดๆโดยห้ามน้อยกว่า-1เราก็จะเขียนว่า range ของ R2 เนี่ยเป็นเซตของ y โดยที่ y เป็นจำนวนจริง และค่า y จะ มากกว่าหรือเท่ากับ-1 เห็นไหม เนี่ยค่า y ที่เป็นลบเนี่ยมันจะได้ สุดขอบแค่-1ไม่สามารถลงต่ำกว่านี้ได้แล้ว ต่อไปข้อย่อยที่3เราก็จะมาพิจารณาโดเมนก่อนก็คือมองค่า x ซึ่งเราก็จะเห็นว่าถ้าเราลากจากกราฟลงไปที่แกน x เนี่ย เราก็จะเห็นว่า x เนี่ยมันเป็นไปได้หลายค่ามาก โดยมันเป็นได้ทั้งจำนวนบวก จำนวนศูนย์แล้วก็เป็นจำนวนลบก็ได้แล้วกราฟมันก็อาจจะต่อไปอีกก็ยิ่งลบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆหรืออาจจะต่อมาฝั่งนี้ก็คือบวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นได้ว่าโดเมนเนี่ยมันจะเป็นจำนวนจริงใดๆ เราก็เลยจะตอบได้ว่าโดเมนของ R3 เนี่ยจะเป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริง ถัดมาเราก็จะมาดูค่า y ก็คือ range น้องก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราลากจากกราฟเข้ามาที่แกน y เนี่ยคือ y มันจะเป็นค่าลบได้เยอะมากๆลบไปเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นมา จนถึงค่าที่เป็นศูนย์ก็ได้ แล้วก็ลากเข้าไปเนาะจากตรงนี้เนี่ยน้องก็จะเห็นว่าค่า y ก็เป็นบวกก็ได้แต่ว่าค่า y ที่มากที่สุดเนี่ยมันจะเป็นแค่4เท่านั้น มองออกไหมคือเราอะมองว่าค่า y ที่มากที่สุดเนี่ย มันคือจุดสูงสุดตรงนี้ ซึ่งเป็นมากสุดได้แค่4ดังนั้นค่า y ของเราเนี่ยจะเป็นจำนวนจริงใดๆที่ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ4เท่านั้น เราก็เลยจะได้ว่า range ของ R3 เนี่ยเป็นเซตของ y โดยที่ y เป็นจำนวนจริง และ y ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ4โอเคนะสำหรับการดูที่กราฟเนี่ยเราก็จะลากจากกราฟเข้าไปที่แกนเพื่อดูว่าค่าเนี่ยมันเป็นบวกได้ไหมเป็นศูนย์ได้ไหมเป็นลบได้ไหมแล้วเป็นไปได้ทุกจำนวนหรือเปล่าอย่างแกน x เนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าค่า x เนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆแล้วก็ลดลงไปได้เรื่อยๆก็คือเป็นจำนวนจริงใดๆแต่ว่าถ้ามองแกน y เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าค่า y เนี่ยมันไม่มีทางลอยขึ้นไปสูงกว่า4แล้วเพราะว่าจุดนี้คือจุดสูงสุดแล้ว เราก็เลยจะได้ว่า range เนี่ยจะเป็นเซตของจำนวนจริงที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ4เท่านั้น
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เป็นจำนวนบวกถูกไหมเลขบวกก็คือ2กำลัง4เป็นไงตัดกันได้เลยเหลือตอบ1นั่นเองเป็น2กำลัง1เนาะ2กำลัง1
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตอบข้ออะไรเลย ข้อ3กันเลยเห็นปะ